อ่าสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ ชาวรถไถนะครับ วันนี้มาเบิ่งคูโบต้าเปลี่ยนผานใบผาน
เปลี่ยนบ้องเปลี่ยนบ้อง
เปลี่ยนปอกนะครับ เป็นเปเป็นหาจานครับ ตอนแรกมีหก ใส่อัดเข้าไปเป็นห้า ข้อสำคัญนะครับ เป็นไผที่อยากสิเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวสิบอกเกลียว เดี๋ยวหมุนบ่ถูกอีกเกลียวซ้ายมันเกลียวขวาเกลียวขวามันเกลียวซ้ายอีก ตอกจนบิดจนเบี้ยว ตัวนี้เกลียวซ้าย ตัวอยู่แกนนะครับ อยู่เพลาผานนี่เกลียวซ้าย
บอกหัวบอก
ซ้ายนี่ก็คือ
บอกเขาเจ้าที่ออกหัว
ขันออกทางขวา ตามเข็มนาฬิกานะครับออก ขันออกนี่หมุนไปตามเข็มนาฬิกา ขันเข่านี่ ทวนนะครับ ขันเข่านี่ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่างกูเก่า ของเดิม ของเดิมเท่าไหร่สิบเท่าไหร่นี่ สิบจุดห้าบ่สิบครึ่งมันบ่หรือเก่าวะ
ที่พอดี
สิบพอดีบ่นี่ ออกเดิม สิบ สิบหนึ่งทับสี่
หนึ่งกับสี่ความโต
ความกว้างของมันนี่เนาะ
มันอันนั้นมันเป็นหูในมั้งหนึ่งทับสี่
หนึ่งทับสี่หูใน
ตัวนั้นหนึ่งทับสี่กัน
ปอกอันนี้สิบสอง โอ้หูในมันเกียนในมัน ส่วนนี้ความยาวสิบสอง สิบสองนิ้ว ปอก จวดเท่านี้จวดเดี๋ยวนี้อีกนี่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ไถเบา นี่ ฝานี่นะครับ ฝาซีนกันฝุ่นมันบ่นี่
บ่แล้วเสียนกัน กี่ตม
ซีนกันขี้ตม เกี่ยวสาย ขันออก ตามเข็มนาฬิกา ขันเข่าทวนนะครับฝาตัวนี้ ฝากันขี้ตม ฝาฝาลูกปืนโอ้ยฝาอัดเจลบีนี่ธรรมดา เกี่ยวขัว ฝาตัวนี้เกลียวธรรมดานะครับปกติรอบปกติ ถ้าฝาในนี่ ขันออก ตามเข็มนาฬิกา ขันเข่านี่ทวน นี่
ว่าเขาจะเอาเนี้ยตัวข้างหลังนี่ ตัวข้างหลังนี่ออก
ตัวนี้เข่าเห็นว่าขันเข่านี่ทวน ขันออกหมุนตาม หมุนตามเข็มนาฬิกาครับคือขวนะครับขันออก นี่ นั่น
ตัวหลังบ่คือกันดิ
อืม
ตัวหลังฟ้ามันมันออกขวา อืมมึงนี่เลย มันมีลูกศรบอกบ่
ใส่
นั่นฟ้าหลัง
ลูกศรก็มีบ่นี่
นี่แหละเนาะ
ใส่ลูกศรอยู่หม้องใด
อีมันเขียนว่าออกเห็นบ่ลูกศรสีมาทางมันต้องออกขวา
โอ้โห
ทาง ตัวหน้านั่น
โอ้ฝานี่บ่ฝาฝาตัวนี้บ่เดียวนี่
แม่น
ฝาปิดนี่
ตัวนี้เป็นเกียวซ้ายตัวข้างหลังตัวข้างหน้าเป็นเกียวธรรมดา
เออ สร้างต่ำว่า ลุงกึ่งลุงรุ่นเพิ่นว่าข้างหลังเป็น โยสายนะครับฝา เอาเดี๋ยวพอเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวสิจังได๋ถ้าเพิ่นไปไถเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกนะครับมื้อนี้มาบอกเกี่ยวผาน วิธีขันออกขันเข้านะครับ ไผอยากเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวว่าตอกจังได๋ก็บ่ออกนะครับ ผานตาช้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ้าวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับ